สวัสดีครับผมอีสานม่วนชื่นบ้านมาครับ ครับสวัสดีครับ
โลก อ้าววันนี้กะเวลา สมควร
กันเลยเวลาแล้ว
ถือว่าใกล้เจ้ามอ กับเวลาเนี่ยละ สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ เปิดว่าห้าโมง จักน้อยพระคุณเจ้าเพิ่นสันเพลแล้ว ฉันพุทธหารเพลเสร็จ
อันนี้ก็เป็นแม่ครัวเนาะพี่น้องเนาะสำหรับงานศพนะพี่น้อง
ส่วงเที่ยงเลยจักน้อย ได้เวลา ก็จะได้เดินทางเข้ามา ก็คือได้เวลาของเฮากะนำรถละ เป็นพาหนะไป
ไป
รับเพิ่นเข้ามาช่วงเลยเที่ยง
แม่นติ
ช่วงระยะนี้ เป็นเวลาลูกหลานกำลัง
สวัสดีสวัสดี
อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะ ผู้อยู่กับบ้านก็ดีผู้อยู่ทางไกลก็ดีก็ที่เดินทางมาร่วมในช่วงนี้ละ
เนี่ย เอาเจ้าอยู่บ้านไหนก่อน
เออ ในช่วงระยะสิบเอ็ดโมง บัดนี้ที่นำผ้าคารวะศพยายเด้อ
สิบแล้วอ่ะ
เออ
บ่แมนยูทูบเลย
ผ้าคารวะศพยาย
ไปทั่วโลก
ลูกหลานสุขูสุขคนยิ่งไส้กับเขามาทั้งในนาศพ
ได้อีกกัน พันคนจะได้เงิน
เออที่ได้ผ้าคารวะศพ
ว่า ยังยังยังไม่ถึงพัน
มันแล้ว
พันคน
หลังจากการเฮาก็ที่ได้เตรียมจัดสถานที่รองรับพระสงฆ์
จีบแล้วเล่นบ่เป็นบ่เคยเล่น
เพื่อที่มาทำการศาสนาสวดเคลื่อนย้าย
เล่นเป็นแต่ยูทูบ
เออสำหรับผู้ที่บวชชีพราหมณ์ก็เตรียมตัว
เออแม่นอยู่
เอาไว้เออที่ผ้านำเออรัตนา
พัน
เออส่วน บวชชีพราหมณ์มันละเออ
ใส่อยู่ใส่
เตรียม เตรียมตัวไว้ดีๆ
เออไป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 
ที่มีจักซี่จักนางซี่ก็เตรียมไว้ เออ เมื่อพระสงฆ์บนเขามาหอดขั้นตอนแรกก็คือผ้าบวชชีนั่นละก่อน ตนาศพ อันนี้เป็นบวช ศีลอัฏฐะ เออบ่แม่นศีลอุโบสถ ถ้าศีลอุโบสถที่ไปบวช อยู่ทางวัดแล้วก
เล่าเบอร์โทรข่อยแล้ว
ปฏิญาณว่าเสร็จขึ้นหนึ่งกับขึ้นหนึ่ง
เจ้าก็เอาเฟซเอาไล่เล่านำ
วันหนึ่งกับขึ้นหนึ่งอันนี้เข้าบวชช่วง
แล้วเดี๋ยวไปเขียน
เออมามา
ระยะ เมื่อศพแล้ว ตัวเป็นบวชอัฐะ
ละ ไปกินข้าวเลย
ทรง
เจ้าอยากเจ้า
ผู้ตายเออเพื่อจะได้สักจูง
เออกินอยู่กินอยู่
ทางหลังพระเนรเพิ่น เออคันผู้บริบวชก็ที่ได้ยางสู้ยาง ขาดทั้งรถทั้งหลังไปสละ กันผู้ใดมารับศีล อาถานน้ำเพิ่นกันเพื่อจะได้สักจูงน้ำชั่ว พระเนรเพิ่นเอาเตรียมตัวซะ
ครับสวัสดีครับผมอีสานม่วนชื่นบ้านมาครับ
ให้พี่น้องลูกหลานผู้กินข้าวก็กินซะอิ่มแล้วก็เขาทางเฮียนเด้อ เออ
ครับอันนี้ก็เป็นงานศพครับ งานศพญาติพี่น้องกันครับ
เจ้ากินข้าวบ่
หาหาไปทั้งหมดไปกินนะไปกินนะหา
ไปเนาะ
เออหาไปเลย เป็นแม่ครัวนะครับ อันนี้ก็เป็นของแม่ครัว ไปนั่งกินข้าวเขาจะไปพุ่นอยู่ เขาจะไปพุ่นอยู่ นั่งละ นั่งละนั่งละ นั่งอะไร นั่งซ้ายก็ได้
โอ้ยหนอมาดาดกันเนาะ โอ้เจ้า เจ้าแจ้งมากเนาะ
ครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ